เยี่ยมชมวิหารกลับมาแล้วค่ะ สามารถลงมาดื่มกินได้นะคะ เป็นน้ำมนต์ของหลวงพ่อคูณนะคะหลวงพ่อปลุกเสกทุกเช้าค่ะ ได้มงคลรอดมาจากพ่อหลวงพ่อนะคะเป็นน้ำที่สะอาดค่ะ เป็นน้ำ RO นะที่ผ่านการกลั่นกรองมาอย่างดีค่ะ มีความเย็น 15 องศานะคะ สามารถดื่มกินได้ค่ะ ท่านเกิดปีอะไรก็ดื่มกินที่หัวนักษัตริย์ปีเกิดของท่านนะคะ ค่ะจุดที่2ค่ะเป็นลานดอกไม้สีขาวนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ค่ะผ่านการบวงสรวงใหญ่มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเพื่อนที่มาก่อนเดินมาด้านหน้าให้เพื่อนด้านหลังได้เข้าด้วยนะคะ
ค่ะตรงไหนว่างนะคะ
ค่ะตรง
แทรกตัวเข้าไปยืนได้เลยค่ะ ไม่ต้องต่อแถวนะคะ เพื่อคำอธิษฐานของทุกท่าน จะได้สมดั่งปรารถนานะคะ เข้าไปยืนเสร็จความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะเข้าภายในวิหารค่ะพญานาคนะคะ ยาวจากเศียรถึงหาง 130 เมตรต่อหนึ่งตนนะคะ สูง 12 เมตรกว้าง 7.5 เมตรนะคะ วิหารเทพวิทยาคมใช้เวลาในการสร้าง 864 วันนะคะ ใช้เซรามิกทั้งหมดค่ะ 21 ล้านชิ้นนะคะ ขอเชิญทุกท่านเที่ยวชมอย่างมีความสุข และนำธรรมะติดตัวกลับบ้านทุกท่านนะคะ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่วิหารเทพวิทยาคมวัดบ้านไร่นะครับครับสำหรับซุ้มด้านหน้าของทุกท่านนะครับ ก็คือซุ้มอภิมหาบารมีพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะครับพระอินทร์นะครับท่านก็จะมีพระวรกายสีเขียวนะครับ พระหัตถ์ทรงดีดพิณทิพย์สีทองนะครับ นั่งประทับอยู่ใต้ต้นกระลาบพฤกษ์หรือพฤกษาแห่งสวงสวรรค์นะครับสัพพานะของท่านนะครับเสียนช้างนะครับทั้งหมด1,500,000 ชิ้นนะครับทุกท่านสังเกตไปที่ขาช้างนะครับ ก็จะมีเทพสี่ทิศ8องค์นะครับ คอยปกปักรักษาขาช้างเอราวัณนะครับ บริวารของพระอินทร์นะครับ ท่านก็จะมี2องค์นะครับ องค์ถือดอกบัวนะครับ ก็จะมีชื่อว่าปัญญาบารมีนะครับ ส่วนองค์ถือพระขันนะครับ ก็จะมีชื่อว่าเมตตาบารมีนะครับ ทุกท่านสามารถขอพรจากซุ้มนี้ได้นะครับ ซุ้มนี้จะเกี่ยวกับความสงบร่มเย็นของครอบครัวเรานะครับ สามารถขอพรได้นะครับ ขอพรเสร็จแล้วเดี๋ยวเชิญทุกท่านทางด้านนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมซุ้มที่2ของวิหารเทพวิทยาคมนะครับ
เกิดของพระพุทธเจ้าทั้งหมด 537 ชาตินะคะ อยู่ที่ฝาผนังที่10 ชาตินะคะ รวมเป็น 547 ชาติค่ะ บนยอดเสานะคะ ก็จะเป็นบัวสี่เหล่านะคะ ก็คือบัวใต้ตมบัวพ้นตมบัวปิ่มน้ำและก็บัวพ้นน้ำนะคะ ส่วนถัดขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะเป็นธรรมจักรนะคะ สื่อถึงการหลุดพ้นค่ะ เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะคะทางด้านนี้เลยค่ะ ซุ้มที่3นะคะ ก็จะเป็นซุ้มอภิมหาบารมีชนะพิรุณนะคะ ก็จะมีพุทธคุณหน้าต่อไปได้แรงห้าตามสากลค่ะ เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะคะที่หน้าซุ้มที่3กันก่อนนะคะ
ค่ะก็จะเป็นเทพแห่งมหาสมุทรนะคะ ค่ะ ให้ทุกท่านหันหลังและมองขึ้นไปทางด้านบนค่ะ ค่ะทุกท่านก็จะเห็นโขดหางพญานาคนะคะ ได้มาอบรัดพันกันเป็นสารเกลียวค่ะ ก็จะหมายถึงไตรสิกขานะคะ ซึ่งจะมีศีลสมาธิและปัญญาค่ะ หางของพญานาคได้โอบอุ้มลูกแก้วสารพัดนึกไว้นะคะ ทุกท่านสามารถขอพรกับลูกแก้วสารพัดนึกได้ค่ะ ค่ะส่วนสะพานทางด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นสะพานอายตนะทั้งหกค่ะ ซึ่งจะมีหูตาจมูกลิ้นกายใจนะคะ ส่วนเทพด้วยหน้าหญิงชายเปลือยค่ะ ก็จะเป็นเทพกายาบุคคลนะคะ ที่ทุกท่านเห็นติดเซรามิกทางหลังค่ะ ก็จะเป็นสุขาหญิงและสุขาชายนะคะ สุขาชายก็จะมีชื่อว่าสุมงคลค่ะ เรียนที่ว่า 43 คนนะคะ วิหารเทพวิทยาคมก็จะเรียกเสาตัวนี้ว่าศีลบริสุทธิ์ค่ะ ค่ะซุ้มที่ 4 เดี๋ยวก็จะมีผู้นำชมท่านต่ออธิบายให้ท่านฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านของฮอกเวนนะคะ ก็คือม้าทรงขนาดใหญ่ทั้งสองตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะคะ ทางด้านนี้เลยค่ะ ขอโชคขอลาภกับท่านได้เลยนะคะ เชิญเลยค่ะ
ยักษ์เพียงยักษ์เพียง อ้าว ไม่ได้เรียน
ค่ะสามารถขอพรกับท่านได้เลยนะคะ เชิญเลยนะคะ ร่วมทำบุญกับท่านได้เลยนะคะ
ขอเชิญทุกท่านนะครับเข้าไปขอพรกับยักษ์เพียงได้นะครับที่อยู่ตรงด้าน
บัตรใหม่ได้นะคะท่านใดไม่มีบัตรมากันนะคะ ด้านบนวิหารของเราทำบุญด้วยบัตรมากันนะคะแจกของสิริมงคลกลับบ้านนะคะ